ธรรมะสวัสดีค่ะ พวกหนูมาเป็นตัวแทนจากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสุนทโรเมตตาประชาสรรค์ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะพาน้องๆทำกระดาน ทำนำชีวิตค่ะ
ค่ะ เราก็จะ ให้น้องๆนะคะ ได้รู้จักวิธีการทำกระดานค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ทาสี แล้วก็ เลื่อยไม้อะค่ะ แต่ว่าเลื่อยไม้กับตอก ตะปูอะค่ะ ก็จะเป็น กับตอกตะปูนะคะ ก็จะเป็นที่ทำอะค่ะ แต่ว่าถ้าน้องคนไหนอยากรู้วิธีการทำหรือว่าอยากลองทำก็อาจจะให้น้องมาจับเหมือนลองทำดูอะค่ะ แล้วก็ให้น้องนะคะ เขียนข้อความลงในกระดานค่ะ
มาที่น้องพีคนแรกเลยเดี๋ยวพี่ให้น้องโชว์ผลงานกันอ่ะลุกขึ้นครับ อ่ะน้องพีเขียนอะไรเดี๋ยวพี่อ่านให้ น้องพีเขียนคำว่าบ้าดี ยิ่งทำใจยิ่งมีนรกมาก ถ้าใจอยากดีเด่นเป็นเจ้าขัว ให้ผู้คนทั้งพ้องต้องยอมกลัว ทำไมน้องพีถึงเลือกอันนี้ครับ
ไม่มีอันอื่น
ชื่อน้องอะไรครับ
กาฟิลค่ะ
น้องกาฟิลทำอะไรครับ
วาดรูป
วาดรูปใคร น้องกาฟิลวาดรูปการเกิดการแก่การเจ็บแล้วก็การตายนะคะ น้องนายวาดรูปน้องนายเขียนอะไรครับ
อ่านไม่ออก ทรัพย์สมบัติ ส่งได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานส่งได้แค่ บ้าน โอ้แล้วก็จะเสียงดังเลย อ่านไม่ออกเหรอ อ่านไม่ออกเลย
ขอบคุณครับ ชื่อน้องอะไรครับ อ๋อมน้องออมวาดรูปอะไรครับ นะน้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
น้องเซนครับ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องก็เลยเขียน Happy Birthday
น้องตังน้องตังวาดรูปอะไรครับ น้องอ้ำน้องอ้ำวาดรูปอะไรครับ อ้ำวาดรูปอะไรครับ น้องเต้เต้น้องเต้เต้วาดรูปอะไรครับ
หุ่นยนต์ประกอบร่างหุ่นยนต์
หุ่นยนต์น้องเต้เต้วาดรูปหุ่นยนต์โชว์ดิครับ อ๋อ น้องอะไรครับ
อบครับ
น้องพบเขียนอะไรครับ
เราดีดีกว่าดวงดีทำดีดีแล้วเป็นพร กรรมดีดีกว่าวัตถุมงคล
โอ้เก่งมากเลยตบมือให้น้องหน่อยค่ะ อ่ะชื่อน้องอะไรครับ
ต้องบุกครับ วาดรูป การฆ่าสัตว์
โชว์ดิน้องบุ๊กโชว์ โอ้โหเก่งครับ อ่ะชื่อน้องอะไรครับ
น้องฟาง
น้องฟางวาดรูปอะไรครับ
หี หี
อ่ะ น้องปิมวาดรูปอะไรครับ น้องปิมเขียนคำว่าอะไรคะ
ศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิตเราก็คือตัวเราเอง
เก่งมากเลย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะสิ่งที่น้องๆได้ก็คือการที่ น้องๆได้ฝึกทำ กระดานนะคะแล้วก็ได้รู้เหมือน ความ คุณธรรมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นจากภาพวาดหรือว่าเป็นจากคำที่น้องๆเขียนด้วยตัวน้องเองค่ะ
ธรรมะสวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์ที่10มีนาคมนะครับเราจะเปิดเป็นมหกรรมลานวัดเด็กนะครับใครที่มีลูกๆหลานๆตัวเล็กๆตัวน้อยๆเชิญร่วมกิจกรรมกับเรานะครับภายในงานจะมีเปิดลานกิจกรรมของโรงเรียน มัธยมที่มาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็จะมีการประกวดวาดภาพของน้องๆหนูๆการประกวดเล่านิทานคุณธรรมการประกวดสวดมนต์ของน้องๆแล้วก็ จะมีกิจกรรม เล่นๆก็เป็นบุญของน้องๆเด็กๆนะครับเชิญใครมีลูกมีหลานเชิญชวนพาลูกหลานมาวัดกัน มาร่วมกิจกรรมลานวัดเด็กกับเราขอบคุณครับวันอาทิตย์ที่10นะครับ
เรา ได้เห็นถึงกิจกรรมที่พี่ คอยให้น้องเนี่ยได้ สิ่งที่ดีที่งาม วันนี้ก็เลย ไม่รู้ว่าต้อง ไปแก้ต่างหรือเปล่าเพราะนี่ไปทำ เฟซบุ๊กเลียนแบบเขา มันต้อง รู้ว่าเราถูกทวงทรัพย์สินทางปัญญาหรือเปล่า ที่จริงเขามาเอาแบบจากเราไป แต่เราไม่เคย จดทะเบียนไว้ลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา นั้นเรื่องกระดานชนวน ก็ไปเป็นเฟซบุ๊กปัจจุบันก็คือเรื่องที่น่าคิดนะ ดังนั้นวันนี้ นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็โรงเรียนทั้งสองโรงวันนี้ก็คือโรงเรียน พระฤทัยคอนแวนและก็โรงเรียน สุนทโรเมตตาประชาสรรค์ และโรงเรียน พระราหุล ได้ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้ลูกหลานของเราขอให้ทุกคนได้ปรบมือเชิดชูความดีของทุกคน ถ้าโลกใบนี้ยังมีเมตตายังมีความรักที่ถูกต้องอย่างนี้เชื่อว่าโลกนี้น่าอยู่ ก็ขอขอบคุณนักศึกษาและก็นักเรียน รวมถึง นักเรียนโรงเรียนพระราหุล และก็เด็กๆทุกคนที่พ่อแม่ให้เขามาหาวิถีชีวิตที่ดีที่งามวันที่10อย่าลืม ถ้าใครไม่มีลูก วันที่10ทำตัวเองเป็นลูกตัวเองเลยนะ เปลี่ยนอายุสักเท่าไหร่เดียวจะแยกคนเหล่านี้อายุประมาณเท่าไหร่ดี แต่เท่าไหร่ก็ได้อย่าซนก็แล้วกันนะ ไม่ใช่เอาเปลี่ยนแล้วจะอายุสัก8 ขวบแล้วมันดิ้นกลางทรายนั่นจะที่กระทืบเลยนะ นั้นเรามากัน เด็กถ้ามีเด็กเอาเด็กมา ทีนี้ท่านมาแล้วอย่าลืม เอาเด็กของท่านที่บ้านมาด้วย ไม่มาก็ล่ามโซ่ผูกคอลากมา เราช่วยกันบอกช่วยเกิดความรู้สึกเป็นมหกรรมที่เด็กๆเขาทำ เพื่อความหมายว่า คน ที่ยังรักเพื่อนมนุษย์ที่ถูกต้องยังมีอยู่ ใครคิดว่าอาทิตย์หน้าจะมาเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาให้กับนัก